มาถึงเรื่อง PM สักนิดไหมรู้สึกว่าโอ้โหกระเพื่อมเหลือเกินเหมือนคนเป็นไข้สวิงเหลือเกินวันดีคืนดีไข้ลงวันดีคืนดีไข้ขึ้น
โอ้โห ต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับเราอยู่ในช่วงของหน้าแล้งนะฮะอย่างที่คุณมินได้บอกไป จุดความร้อน hotspot ครับตอนนี้อยู่ที่ 549 จุดเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องมานั่งเฝ้าระวังกันด้วย
ถูก
เพราะว่าแน่นอนพอมีจุดความร้อน hotspot แบบนี้เกิดขึ้นนะครับไฟป่าก็จะเกิดด้วยไปติดตามเรื่องนี้กันเลยครับ ทางด้านของเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สนเทศนะครับ องค์การมหาชนหรือว่าจิสด้านะฮะเผยความรู้เป็นข้อมูลครับจากดาวเทียมซูโอมิ NPP แล้วก็จากดาวเทียมอีกหลายดวงด้วยกัน เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยพบจุดความร้อนทั้งประเทศอยู่ที่ 529 จุด ข้อมูลจากดาวเทียมยังระบุอีกครับว่าจุดความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่พบในพื้นที่ป่าสงวน 182 จุด ตามด้วยพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ 137 จุด พื้นที่เกษตรครับ 126 จุด พื้นที่สปก. 54 จุด แหล่งชุมชนและอื่นๆเนี่ยอีก 41 จุดนะครับ รวมถึงพื้นที่ริมทางหลวงอีก 9 จุดสำหรับจังหวัดที่พบจำนวนจุดความร้อนนะครับมากที่สุดคือแม่ฮ่องสอนครับคุณผู้ชม
เออ <laughs>
116 จุดนะฮะ
อืม
ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเองเนี่ยพบจุดความร้อนต่อเนื่องเลย โดยจุดสูงสุดอยู่ที่ลาวครับ
อ่า โอ้โห
1,771 จุด ตามด้วยพม่านะคุณผู้ชมหรือว่าเมียนมาเนี่ย
อืม
1,530 จุด กัมพูชาครับ 652 จุด เวียดนาม 641 จุด และไทยนะครับอยู่ที่ 549 จุดถือว่า